Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
ดันไม่ได้โอเค แปลว่าต้องดึงไอ้นี่ใช่ไหม ทำไมลาล่าดึงอ้อเนี่ย ถูกแล้วถูกแล้วนี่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 แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ทีนี้เราก็โดดกลับไปฝั่งนี้ใช่ไหม โดดกลับมาฝั่งนี้ปั๊บ เราก็ยิงไอ้นี่ปุ๊บ ใช่ไหม อ่าฮะ แล้วไงต่อวะ ดึงไอ้นี่ปั๊บ <laughs> โอเค ขอเวลาคิดก่อนคือตอนนี้เรารู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างแต่ปัญหาคือมันยังไม่ใช่ ต้องมาจะไปฝั่งนู้นใช่ไหมแวบ แล้วยิงไอ้นี่ปั๊บ ไอ้ยา มันจะไปโดนไอ้นั่นยังไงวะมันโดนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าต้องเอาน้ำออกก็ป่ะเอาน้ำออกนิดนึงป่ะพี่ว่า
It drains slowly.
อ๋ อ
Maybe I can use that to my advantage.
เราก็ ให้มันเหวี่ยงใช่ไหมแรงเหวี่ยงใช่ไหมอ๋อ โอเค โอ้ให้ตายเถอะ เราก็ต้องไปเตรียมพร้อมที่มุมฝั่งนี้ใช่ไหม ชีวิตแม่งลำบากเหลือเกินกลายเป็นลาล่าคอป พีเดก็ไม่ต่างกับพีเดจริงๆอะใช่ไหม
It's not holding water.
เราต้องยิงอีกรอบเพื่อให้มันเติมน้ำหรือเปล่า ฝัก วัดลาล่าธนูลาล่าธนูเธออะ อ่าฮะ ฟับ ใช่ไหม ได้น้ำ ได้น้ำปุ๊บก็ยิงไอ้นี่กลับมาทางนี้ใช่ไหม กลับมาปุ๊บเราก็ยิงไอ้นี่ เปิดน้ำ เปิดปุ๊บแล้วก็เหวี่ยงไอ้นี่ปั๊บ นบ โอเคสักครู่แล้วกัน อ๋อโอเคแล้วก็ไฮยา อ้าวเจ็บ
Yes, that did it.
วิ <laughs> เมื่อกี้นี่ตัวลาล่าล้วนๆเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ที่ชนไปเมื่อกี้นี่ลาล่าล้วนๆเลยนะเมื่อกี้ไม่ใช่ตรงไม่ใช่ไอ้ตรงทองอะไรนะบอกไว้ก่อน แล้วก็ดูว่ามันทำยังไงตั้งนานสุดท้ายก็แค่ว่าอะไรนะต้องใช้น้ำหนักตัวเองช่วยแล้วก็แล้วพยายามแบบว่าพยายามเหวี่ยงให้เร็วๆให้มันหันแบบสะบัดไปโดนหรือเปล่าไม่ใช่ นานหาเรื่องกูเลยพวกมึง เฮ้ยเรามีปืนใหญ่กว่ากลัวทำไม
Archers, got to take them out.
ปืนเราใหญ่ กว่า
To own this thing.
ปืนเราใหญ่กว่ากลัวอะไร ปืนเราใหญ่กว่ารู้จักไฟเดอฮอ ตุมตามนะครับ ได้เอาเฉียดไม่โดนเลยเว้ย ได้ โดนไหม โอ้ยทำไมมันเล็งตรงๆแต่มันเล็งไม่โดน โอเค โป้ย อ๋อเราดูตรงแกนกลางมันใช่ป่ะว่าจะโดนไม่โดนใช่ไหม นั่นแหละ เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยทีละคนเฮ้ยทีละคน อ่ะตูมตามนะครับ พัสดุค่ะรับนะ วิ บึ้ม yes ไอ้คนนี้ก็โง่นะก็ยืนให้เราสู้ยืนให้เรายิงโง่ๆเลยให้ตายเถอะ ตูมตามนะครับ ไปเลย วิ เราไปบรรจุกระสุนตอนไหนอยากรู้แค่นั้นแหละ เรียบร้อย ใครยิงอีกเลย ยังเจ้ากูอีกเหรอ เงียบเงียบเลยเว้ยแม่งฟังคำสั่งไปด้วยนะสุดยอดเลย ไปครับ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 ไอ้ยาไฟโด 100% accuracy เป๊ะ นั่นแหละ แต่เปิดประตูแค่นี้ต้องใช้เวลาในการเดินทางนานมาก ส่งก็เป็นลาล่าคอมจริง
The way is clear.
เส้นทางเคลียร์แล้ว กลับยังไงบอกหน่อย นี่ป่ะ กลับอย่างนี้แน่นะ ถึงนู่นป่ะไม่ถึงโอเค ว้าวโอเค ลาล่าครับ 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 what the fuck โอเค <laughs> อะไรไม่รู้ลาล่าแม่ง <laughs> โอเค น่าจะเงี้ยมั้งพี่ว่า ลาล่าจะทำอะไรกับเชือก ไหนทางไหนวะ Wait what เอ้าขอบคุณครับ <laughs> มันมาผิดทางนะรู้บอกตรง ใช่มาผิดทางนะไม่รู้ พี่ว่าไม่น่าใช่ทางนี้หรอกพี่ว่า ปีนกลับแล้วกัน <laughs> ปีนกลับแล้วกัน มันน่าจะเจ้าลาล่าจะเย็นแล้วล่ะมันน่าจะมีทางอื่นมากกว่าใช่ไหมที่สั้นกว่านี้ทางนู้นมากกว่าพี่ว่าไปอ้อมนู่นมากกว่าพี่ว่า แต่มันก็มีไอ้นี่ไว้ทำไมทางนั้น โอเค ตรงนั้นก็เหมือนไปได้มันเหมือนมันไปได้ทุกทางตอนนี้มองตรงมันคืออะไรวะ ไม่ทางไปลาล่าเยอะจังเลย ตรงนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ เรามีทางนั้นทางเดียวพี่ว่าโอเคสักครู่เดียวท่านแหม่ อ๋อ เดี๋ยวพี่ว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันไกลกว่านี่อีกนะพี่ว่าแต่ทางนี้ไปได้เรื่องของมึงแล้วกันนะลาลากูยอมแล้ว พี่ว่าฝั่งนี้ใกล้กว่าป่ะ ฝั่งนี้ใกล้กว่าโอเคถูกแล้วยอมโอเคช่างมันเถอะ แล้วก็งงว่าเอ๊ะทำไมฝั่งระยะทางมันแปลกๆ โอเควี เฮ้ยจ้ะนั่นแหละ ซ้ายขวาหรือลง มันจะไม่ใช่ลงพี่ว่าน่าจะขึ้นมากกว่า จะปีนลงทำไม กูก็จะโดดทำไมวะเนี่ย มันทำเหมือนความรู้สึกพี่เหมือนฝั่งนั้นมันใกล้กว่าฝั่งนี้ไงเราเลยไม่กะเราพี่เลยไม่สนฝั่งนี้ไงจริงป่ะ ลาล่า พี่กดขึ้นแล้วทำไมลาล่าเดินออกกระโดดออกข้างๆอะไรวะคือ reacting ลาล่ามันตัวละครมันช้าไปไหมถามจริงช้าไปนะพี่ว่า บางจังหวะแม่งก็ auto ดีเหลือเกินแบบว่า auto โดด auto ไต่ auto ทุกอย่างอ่ะ พอบทจะไม่ auto แม่งก็ manual เชี่ยๆเลย manual แบบ manual โง่ๆเลยอ่ะเข้าใจไหมอะไรเงี้ยบางทีอ่ะ เอ้ย โอเค หยุด แล้วกดขึ้นแล้วกดกระโดดนั่นแหละ ต้อง input เป็นจังหวะจังหวะไป Uncharted ทำได้เลย Uncharted จะกระตุกกดเรื่อยๆได้ไงกดเร็วๆก็ได้จริงปะ Uncharted ไม่ต้องแคร์ แข่งกันเหรอ รู้ตัวว่าสู้ใครนี่ลาล่าคอปนะริวกะเลยนะ โอ้ fuck ไม่โดน มึงหยุดนั่งนั่งเออนั่นแหละ ไอ้ชิ้นนี้ก็นั่งนั่งขึ้นขึ้นลงลงนั่นแหละกูก็แหม ไอ้ย่า มันลุกนั่งลุกนั่งยิงเรา <laughs> คือมึงอยู่นิ่งๆแล้วยิงกูได้ไหมกูจะยิงหัวทีเดียวรู้เรื่องจบไป แน่ เพราะเราสู้ได้เยอะแล้วไงเออเชิด อะไรอีกเฮ้ย ระเบิดไฟระเบิดว้าว ไม่ใช่กูนะกูไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้มึงยิงตัวเองนะเมื่อกี้ไม่ใช่กูนะ ไม่ผิดนะบอกไว้ก่อน รู้เท่าไม่ถึงการนะบอกไว้ก่อน เมื่อกี้กูรู้เท่าไม่ถึงการนะ ฟัก นั่นแหละไป บาย อ้าวเจ็บ เจ็บเต้า แค่เนี้ยไป ผ่านโง่ๆเลยให้ตายเถอะ ดีแล้วใช่ไหม อย่างหนึ่งคือเกมถ้าจะให้ปืนกลจากกระสุนมันเยอะอย่างนี้จะเอาธนูให้ทำไมจริงธนูตั้งหลายแบบ บ่นไปงั้นแหละจริง นะ เกมมันก็ดีหรอกแต่พี่ก็บ่นไปงั้นแหละ ไม่เคยเดินสบายๆเลยเว้ย ว้าเกือบไป ให้กูไปเถอะ แล้วทำไม <laughs> แล้วไอ้ตะขอลาล่านี่ยังกับสไปเดอร์แมนโอ้โหสุดยอดเกาะได้ด้วย You shall not pass ฟักไม่โดนมัน ว้าว ไอ้ย่า ไอ้ย่า มันไม่ตายวะ อ้าว เฮ้ยตายเฮ้ยตายเออนั่นแหละตาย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 ไอ้ย่า นี่คนป่าทำไมดู คนป่าอมตะโดนล็อกคอทีเดียวตาย บึ้มดิเออนั่นแหละ พยายามสาดอยู่ อ๋อฟัก อย่ากันดิเฮ้ยโอ้โห เสียหมดเลยกระสุนปงกระสุนปืนกู วิ อ้าวเจ็บ จี๊ดเลยไอ้ยะ <laughs> กระโดดมาล็อกคอทีเดียว โอ้บิซิเล่โอ้ชิต เรามีเฮียอะไรจะจัดการมันไม่ถามจริง ธนูระเบิด ธนูไฟเฮ้ยธนูระเบิด ไอ้ยาอ้าวเจ็บ ถือว่าแต่ก็คุ้มนะเออ เล่นอะไรเฮ้ย เล่นเฮียอะไรฮะ เล่นเชียอะไรเล่นเชียอะไร
Yes.
ทำไมลาล่าพี่ว่าจริงๆแล้วคนไอ้นักรบแห่งคำสาปจริงคือลาล่ามากกว่าไอ้เชี่ยแม่งโคตรถึกเลยอีกฝ่ายอาธนูยิงใส่แทบก็ยืนสู้เฉยๆเลยใช่ไหม
Lara, Trinity has broken through. We can't.
ลาล่ามันลงมาแล้วนั่น นี่กระสุนปืนจะหมดนะพี่ เอ้าบอมีบอนไฟด้วยเว้ยเฮ้ยกำลังสู้อยู่เลยนั่งบ้างขอนั่งบอนไฟก่อนค่ะใจเย็นๆไงนั่งบอนไฟก่อน skill borrower hand to hand combat Heart of Stone take slightly less damage from gunfire and melee attack Thick skin อันนี้เอาไปแล้วนี่หว่าใช่ไหมเออ Deadly Force Stealth Smasher Death from above Night Kill Force Instant Leap from above Peace F Attack Indicator Prompt Storm Medicine Resist Damage Enemy Short Period Time อันนี้เอานี่ดีกว่านี่ก็ดีไอ้นี่ด้วยเอาไปเลย2อัน มีอย่างอื่นอีกไหม Pistol Expert ไม่จำเป็นอ่ะไอ้พวกอันนี้ไม่จำเป็นนะพี่ว่าไอ้แบบว่า Stealth Take Down มันโคตรจะไม่จำเป็นเลย Booty Trap Resource Arrow Clamber Instinct Relic ไม่เอา Cluster Bomb เอาธนูพิษได้ไหมถามจริง ระเบิดได้ไกลขึ้นกระสุนไฟ แม่งโคตรไม่แต่ละท่าแม่งไม่มีประโยชน์เลยว่าให้ตายเถอะ ท่าแต่ละท่าแม่งไม่มีประโยชน์จริงนะพี่ว่า Napalm Arrow Enemy Kill Knock Up ครับได้กระของเพิ่มขึ้นเอานี้แล้วกันระเบิดแล้วกัน อีกเหลืออีกหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม กระสุนไฟแล้วกันนะ ไม่กูเหลือเยอะจัง skill point ไปกูเหลือเยอะจังไงนั่นแหละ Inventory Ammunition สุนพิษครับไม่ได้ตัวเธอ Equipment ที่เก็บกระสุนปืน กระสุนปืนกล craft ไป ปืนกลได้ใช้นะปืนกลได้ใช้เยอะมากถ้าจะกลับไปสู้กับพวกมนุษย์ก็สู้ได้ทั้งนั้น กลับไปสู้คนก็สู้ได้ นบโอเคป่ะเดินทางกันต่อ เรียบร้อย ให้เมื่อกี้บอกกันเลยนะให้ไปทางไหนนะ อ๋อทางนี้ <laughs> ไม่พอดีว่าหนูไม่รีบค่ะ แล้วที่ยิงไว้เมื่อกี้อยู่ไหนบ้างเก็บก่อน สำคัญเหมือนกันเมื่อกี้ เอากระสุนปืนกลมาปืนกลแม่งได้ใช้เยอะ เพราะอย่างว่าเดี๋ยวพอได้สู้กับพวกทหารธรรมดาใช้ปืนกลมันสู้ง่ายกว่าไงสู้กับพวกอันนี้มันอันนั้นอยู่แล้ว ไอ้ย่า ไอ้ย่า สู้กับพวกทหารปืนกลมัน ไอ้พวกยอดมนุษย์อมตะมันสู้ง่ายอยู่แล้ว โอเคจบ <laughs> อ๋อ จะรู้ไหมว่าโดดถึงไม่ถึงไอ้บ้า โอเค อ่ะเอาชิดๆมุมนี้แล้วกันนะ อ๋อมันต้องมีสีแดงเขียวๆนี่ขึ้นก่อนด้วยโอเค จะรู้ไหม นั่นแหละ ชีวิตแม่งออโต้เหลือเกิน แล้วกูจะยิงฝั่งอ้อยิงได้โอเคเราก็ว่ายิงฝั่งนี้ยังไง ไอ้ย่า จะตายกันตัวเนี้ยพี่บาลาล่าเนี่ย โอเค หยุดกดขึ้นและกระโดด <laughs> Input แบบ one on one จริงให้ตายเถอะ ไอ้ย่าครับ ครับ ไป นี่เราเล่น hard ใช่ไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าตัวเองทำไมเกมมันง่ายแปลกๆ ใช่ Sinister ลาละ Sinister Rider ใช่มันมี Adventurer นี่ง่ายสุด Tomb Raider โทษทีครับผม <laughs> เดินนิดหนึ่ง Tomb Raider โหมด Normal Season Raider โหมด Hard แล้วก็ Survivor โหมด Very Hard เล่นโหมด Hard ดีกว่า มันง่ายจังวะรู้สึก เกมไม่ได้ยากเลยเนี่ยบอกไว้ก่อน อ๋อได้ด้วยเหรอ แล้วเราจะไปตรงนั้นยังไง อ๋อเห็นแล้ว ว้าว เฮ้ยดีนะยิง <laughs> ดีนะยิงไว้ก่อน ดีนะว่าตาดีต้องยิงไว้ก่อน ถ้ากูเผลอไม่ยิงไว้ก่อนแล้วกูตายห่า เฮ้ย ปั๊บ หยุดกดขึ้นแล้วกระโดดโอเค <laughs> บังคับวัด input ทีละจุดทีละจุดไอ้ย่า ไปครับ เดี๋ยวต้องยิงปะเนี่ยใช่ <laughs> เกือบแล้ว แม่ โอเคทางไหนต่อ ต้องอ้อมไปฝั่งนู้นเหรอ แล้วคือมึงจะให้กูไปยังไงคะ ไม่รีบเลยนะบอกตรงลาล่าเนี่ย Wait what อ๋อนั่นเหรอ แล้วจะโหนไปยังไงวะ คือเกมมันก็บอกคุณนิดนึงก็ได้กูดูแล้วกูโคตรงงเนี่ย ไปนั่นก็ไม่น่าได้ โดดฆ่าตัวตายซะเลยโดดฆ่าตัวตายซะเลยดีไหมเนี่ย What อ้าว กูพูดเล่นกูไม่ได้เอาจริงลาล่าก็โอ้ให้ตายเถอะกูพูดเล่น ลาล่าไม่เอาจริงเฉยเลย อ๋อมันเกาะได้เนี่ย เอ้า Climbing Arrow แล้วเราจะมี Climbing Arrow ทำไมในเมื่อเราเกาะได้อ๋อ โอเคพี่คงปัญญาอ่อนแล้วล่ะ พี่คงจะปัญญาอ่อนพี่ว่าพี่คงจะปัญญาอ่อนนะคงจะปัญญาอ่อนเองแล้วพี่ว่าจังหวะนี้พี่ว่า สมองพี่ไปหมดแล้วตอนนี้ อ๋อสรุปคือถ้าเป็นไม้มันจะเกาะไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอันนี้มันจะเกาะได้ What the fuck โอ้ให้ตายเถอะช่างมันเถอะ <laughs> พี่ก็งงตั้งนานแหม โอเคไอ้ยาไป เย้ อันนี้เกาะได้ไหมถามจริงเกาะได้ไหม ทำไมบางอันเกาะได้บางอันเกาะไม่ได้มันคืออะไรพี่ไม่เข้าใจบางอันเกาะได้บางอันเกาะไม่ได้ลาล่าเธอเป็นอะไรเนี่ยถามจริงลาล่า พี่ก็บ่นจังให้ตายเถอะ เฮ้ยพับ เฮ้ยให้ถึงดิวะ ไอ้แค่นี้ก็ไม่ถึงลาล่าแม่งกระจอก ถึงเถอะนะอย่าให้กูต้องลำบากไปกว่านี้เลยนะให้มันจบเถอะ โอ้ยแค่2 มิลลิเมตรก็ไม่ถึงไอ้บ้าอะไรวะ แล้วกูก็เหมือนกันกระโดดอ้าวตายเถอะ คือมันกดขึ้นน่ะคือแล้วมึงจะมีปุ่มให้กดกระโดดออกข้างๆแล้วกระโดดตกเหวไปตายทำไมในเมื่อไม่มีใครอยากกระโดดตกเหวไปตายจะบ้าเหรอไอ้เกมนี้ก็โอ้ย ไม่ถึงแล้วมั้งพี่ว่า คือทำไมวะแค่แบบว่าคือกูเอานิ้วออกจากปุ่มซ้ายขวาไม่ทันนี่คือกระโดดฆ่าตัวตายเลยเหรอ ลาล่าเธอเกาะไปบ้างก็ได้คือห่วงชีวิตตัวเองบ้างก็ได้นะลาล่าบางทีอะ ให้ตายเถอะชีวิตแม่ง อาจจะเต็ด for the win นะไม่มีอะไรมาก แล้วนี่พี่ก่ออะไรเนี่ย What the fuck มันตัวเองลอยๆอยู่เกิดอะไรขึ้นบอนไฟเย่ fuck it เล่นไปบ่นไป พี่ก็ คือเราขอโทษอ่ะคือเราเป็นคนอย่างเงี้ยน้องพี่เข้าใจพี่หน่อยไหมเข้าใจพี่ใช่ไหม พี่เป็นคนไม่ใช่อย่างเงี้ยเขาแต่พี่เป็นคนไม่ชอบเล่นพี่เล่นเกมนี้พี่ไม่ชอบอ่ะแปลกๆเหมือนกัน เหมือนคนเล่น Uncharted มาจะไม่ชอบ Tomb Raider อ่ะเข้าใจไหมภาคเนี้ยเฉพาะภาคนี้นะ แต่คนเล่น Tomb Raider มาชอบ Tomb Raider มากกว่า Uncharted อะไรเงี้ยใช่ไหมต่างคนต่างชอบอ่ะ ไปครับเร็วๆครับลาล่าครับ ไม่มีอะไรฆ่าเธอได้หรอกถ้ามันไม่ฆ่าเธอจริงๆไม่มีอะไรฆ่าเธอได้หรอกกลัวอะไร อ๋อออกไปสู้กับไอ้พวกแก๊งนั้นใช่ไหมไอ้พวกแก๊งตัวร้ายใช่ป่ะ เราก็ปีนอ้อมเข้ามาง่ายๆเลยเข้ามาง่ายๆนะเราก็ จ้าเอ๋มันปีน <laughs> เป็นเหมือนกันเว้ย ยิงเข่ามันละล่ะมันได้เป็นยาม เชดเด้ปีนเก่งกว่าเราอีกปีนเสาได้ด้วยเราปีนเสาไม่ได้เรากระจอกแล้วไอ้ตัวนั้นมันไม่เห็นเลยเองช่างมันเถอะ บอกพี่ต้องไปไม่ให้มันเห็นอีกนะใช่ไหม มันจะเห็นพี่ป่าถามจริง โอเคไม่เห็น <laughs> คือเราบอกว่าต้อง stealth หรือเปล่าต้องแอบไปก่อนที่มันไม่เห็นหรือเปล่าไม่ใช่ นี่ลืมไปเกมนี้คือเกม Tomb Raider ไม่มีอะไรฆ่าเราได้ ไอ้ยา คือมันดูเหมือนกับเป็นอันตรายแบบว่าโหตุ้มตามตุ้มตามนะแต่จริงมันก็ไม่ใช่หรอกมันก็เป็น mark ให้จุดให้เราแบบปีนตามจุดมันอะจริงไหมเข้าใจไหม สุดท้ายมันก็ mark ให้เราเดินให้เราปีนไปตามจุดที่มันต้องไปอยู่ดีเพราะงั้นไม่มีอะไรน่ากลัวที่ว่าเกมนี้ที่ว่า เห็นมันตุ้มตามตุ้มตามก็ไม่มีอะไรหรอกจริงเห็นไหม นั่น เอาปืนกลสู้ ยิงหัวมันเพื่อนยิงหัวมันแล้วเราจะรอดเชื่อเรา เชื่อเราเชื่อเราเอาปืนยิงหัวมันเชื่อเราเชื่อเรา อ้าว จะเอาแค่ DY ซอสก็ลำบากลำบนจะเนาะว่าไงเพื่อนสบายดีไหมเดี๋ยวเราไปด้วยนะ What the fuck เมื่อกี้กดเกาะไปแล้ว เมื่อกี้เกาะแล้ว พี่ไม่รู้ว่าพี่เล่นไม่เป็นเองหรือพี่รู้สึกมันแปลกๆนะบอกตรง คือมันจะให้เราปล่อยตัวเองตกลงมาแล้วค่อยกดเกาะใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเป็นไปตามอีเวนต์มันใช่ป่ะอะไรเงี้ย เกมนี้มันเน้นอีเวนต์อยู่แล้ว คิดมุกอื่นไม่ออกไงจริงป่ะ เนี่ย แม่ดูอันตรายแต่ก็ไม่มีอันตรายมันก็แตกข้างๆเราอะไม่มีทางแตกข้างหน้าแตกที่มือเราหรอกจริงๆ ไอ้ย่า ทำได้ไงสไปเดอร์แมนเหี้ยๆแล้วไงต่อปีนอ่ะ ตะขอทำด้วยอย่าจับไม่เอา ปล่อยเถอะปล่อยสิยะ ไม่เอาไม่เอา พิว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  ไปเถอะเออนั่นแหละ เออจริงที่นี่คือไอ้ที่นี่มันคืออะไรนะเป็นดินแดนอาโนรอนโดป่ะแบบพวกนี้มันตายง่ายก็จริงแต่จริงๆมันคืออมตะคือมันตายแล้วมันเกิดใหม่อย่างงี้ป่ะแบบ Dark Souls อย่างงี้ป่ะ Hollow ปล่อยมันสู้มันไปเราไม่ต้องยุ่งมันดีแล้วเราสบายๆ มันสู้กันแล้วเราได้เปรียบงี้แหละ
Anna.
อาน่า อายา